ผมกับหลิวหลู่เยียนกลับมาเกิดใหม่ด้วยกัน ในชาติก่อนหลิวหลู่เยียนเป็นดาวมหาลัยที่เย็นชา ตลอดสี่ปีในมหาวิทยาลัยผมไม่เคยมองเธอเลยสักครั้ง แต่สุดท้ายพอเรียนจบกลับถูกจัดให้แต่งงานกับเธอ ในวันแต่งงานผมก็ได้ตั้งกฎสามข้อกับหลิวหลู่เยียน เราแค่ต้องแสดงละครต่อหน้าพ่อแม่ก็พอ ส่วนเรื่องอื่นในชีวิตก็ต่างคนต่างอยู่ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับหลิวหลู่เยียน และไม่เคยเข้าไปยุ่งหรือทำความเข้าใจสังคมของเธอเลย หลิวหลู่เยียนก็ไม่เคยถามเรื่องของผมเช่นกัน ไม่ว่าผมจะกลับดึกแค่ไหน หรือแม้แต่ไม่กลับบ้าน เธอก็ไม่เคยว่าหรือถามอะไร ผมนึกว่าหลิวหลู่เยียนก็เหมือนกับผม ที่ถูกพ่อแม่บังคับ ถึงได้ยอมแต่งงานกับผม จนกระทั่งวันที่ผมป่วยกระทันหันจนเสียชีวิต หลิวหลู่เยียนก็รีบวิ่งมาที่โรงพยาบาลอย่างกับคนบ้า เธอคุกเข่าลงต่อหน้าหมอ อ้อนวอนขอร้องไม่หยุด ฉันขอร้องละค่ะ ช่วยเขาด้วย ช่วยเขาด้วยนะคะ ขอแค่คุณช่วยเขาให้ฟื้นขึ้นมาได้ จะเอาชีวิตของฉันไปแลกก็ยอม ในตอนนั้น ผมอยู่ในสภาพวิญญาณยืนอยู่ข้างเตียง มองดูภาพที่น่าปวดใจนี้ ผมพยายามจะเข้าไปกอดเธอหลายครั้ง แต่ผลลัพธ์ทุกครั้งก็คือทะลุผ่านร่างกายของเธอไป ผมปลอบใจเธอไม่หยุด แต่เธอไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียว ได้แต่อ้อนวอนขอร้องคุณหมอต่อไป จนกระทั่งอารมณ์พุ่งพล่านเกินไปจนสลบไป หลิวหลู่เยียนกอดลูกขาวดำของผมด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ มองชายในลูกขาวดำด้วยสีหน้าเศร้าโศก ค่อยค่อยลูบไล้ไปบนใบหน้าของชายคนนั้น ลูบผ่านไปทีละนิดทีละนิด ในแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึงและเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งหลิวหลู่เยียนหยิบขวดยานอนหลับขึ้นมา เธอจะจบความเจ็บปวดที่เกิดจากความคิดถึง เสี่ยวเฉียว ก็แย่งยานอนหลับไปจากมือของหลิวหลู่เยียน หลู่เยียนสี่ปีแล้วนะเขาจากไปแล้วพอได้ยินคำพูดนี้ ใบหน้าของหลิวหลู่เยียนก็ซีดเผือดลงทันที ลมหายใจก็เหมือนจะหยุดไปชั่วขณะ ใช่เขาตายไปแล้ว จากไปสี่ปีแล้ว ในน้ำเสียงของหลิวหลู่เยียน แฝงไปด้วยความเจ็บปวดที่สั่นเครือ ผมที่อยู่ในสภาพวิญญาณ เห็นภาพทั้งหมดนี้อยู่ในสายตา ซินเสี่ยวเฉียวกอดหลิวหลู่เยียน พลางลูบหลังเธอเบาๆ แล้วพูดบอกว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันครบรอบวันตายของเขาแล้ว เธอทำใจให้เด็ดขาดกับเขาสักทีเถอะ บอกลาอดีต หลิวหลู่เยียนพยักหน้าอืม คงต้องทำใจให้เด็ดขาดแล้วล่ะ เธอใช้ชีวิตอย่างเลื่อนลอยเพื่อผมมาสี่ปีแล้ว ตอนกลางคืนหลิวหลู่เยียนทำอาหารเต็มโต๊ะ อุดมสมบูรณ์มาก หลิวหลู่เยียนคีบไก่เปรี้ยวหวานชิ้นหนึ่ง วางไว้ในถ้วยฝั่งตรงข้าม แล้วก็เริ่มพูดกับตัวเองตามความเคยชินเจียงเซ่อ นี่เป็นอาหารที่คุณชอบทั้งนั้นเลยนะ คุณไม่รู้หรอกว่าตอนฉันอยู่ที่บ้าน แม้แต่หุงข้าวก็ยังทำไม่เป็น ฉันพยายามเรียนกับเชฟเซกงกงก็เพื่อคุณนะหลิวหลู่เยียนยื่นมือที่มีแผลเป็นจากมีดบาดออกมา ทำปากอยู่ บนใบหน้าแสดงความรู้สึกน้อยใจออกมา ฉันมันซุ่มซ่ามเกินไป นิ้วโดนบาดไปหลายครั้งเลย แต่ว่า พอฉันเห็นคุณกินอาหารที่ฉันทำท่าทางที่กินคำใหญ่ใหญ่อย่างอร็ดอร่อยนั่น ฉันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันคุ้มค่า ผมเพิ่งจะมารู้หลังจากที่ตายไปแล้ว ว่าอาหารพวกนี้หลิวหรูเยียนเป็นคนทำเองกับมือ ผมจำได้ว่าตอนที่กินอาหารพวกนี้ครั้งแรก ก็รู้สึกว่ามันอร่อยเป็นพิเศษ นึกว่าเป็นฝีมือแม่บ้านที่หลิวหรูเยียนจ้างมาซะอีก ไม่ใช่แค่นี้นะ ตอนที่ผมเมาเธอก็จะคอยดูแลผม เสื้อผ้าที่ใส่ก็เป็นเธอที่รีดให้เองทั้งหมด เธอยังแอบหอมผมตอนที่ผมหลับด้วย คอยดูแลเอาใจใส่ผมอยู่เงียบออกมาตลอด แต่ผมกลับไม่เคยรู้เลย แถมยังทำเป็นมองไม่เห็นเธออยู่เรื่อยหลิวหรูเยียนคีบปลาต้มน้ำมันพริกให้ผมอีกชิ้น แล้วพูดต่อว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันทำอาหารให้คุณ พรุ่งนี้ไปไหว้คุณเสร็จแล้ว ฉันก็จะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณให้หมด แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ผมถอนหายใจออกมา ถึงเลียวหรูเยียนจะอายุสามสิบตอนนั้นแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยสง่าไว้ได้ เป็นผู้ใหญ่และสวยงาม ไม่จำเป็นต้องมาเศร้าซึมเพื่อคนตายอย่างผมตลอดไป เธอควรจะมีชีวิตใหม่ของตัวเอง วันต่อมา หลิวหรูเยียนสวมชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ ไปที่สุสาน มาถึงหน้าหลุมศพของผมหลิวหรูเยียนในวันนี้สวยมาก ผมยาวดัดเป็นลอนขึ้นใหญ่ บนใบหน้าแต่งหน้าไว้อย่างประณีต ชุดแต่งงานสีขาวยิ่งขับให้เธอดูสวยราวกับนางฟ้า เหมือนกับนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์ ผมรู้มาตลอดว่าหลิวหรูเยียนสวยมาก แต่ไม่เคยใส่ใจเธอเลย แม้แต่ตอนแต่งงาน ในใจผมก็คิดแค่ว่า จะรีบทำพิธีการให้มันจอบกไป ไม่ได้ใส่ใจเธอมากนัก ว่าสวยหรือไม่สวยหลิวหรูเยียนยิ้มให้กับป้ายหลุมศพสวยไหมคะ สวยมากผมจ้องมองหลิวหรูเยียนไม่วางตา ดูฉันสิโง่หรือเปล่า คุณไม่สนใจหรอกว่าฉันจะสวยหรือไม่สวย ในทุกคำพูดเต็มไปด้วยความขมขื่นหลิวหรูเยียนวางดอกเบญจมาศลงหน้าป้ายหลุมศพ มองดูชื่อเจียงเซ่อสองคำที่สลักอยู่บนป้าย ความทรงจำก็ผุดขึ้นมา หัวใจก็เจ็บแปร่บอ เจียงเช่อคุณคิดถึงฉันไหมหรูเยียนผมคิดถึงคุณ ขอโทษนะ ผมวางมือลงบนศีรษะของหลิวหรูเยียน แม้ว่าเธอจะรู้สึกไม่ได้ แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะทำแบบนี้ คุณไม่คิดถึงฉันหรอก คุณจะมาคิดถึงฉันได้ยังไง บนใบหน้าของหลิวหรูเยียนปรากฏรอยยิ้มขมขื่น แต่ฉันคิดถึงคุณหลิวหรูเยียนพูดไปพลาง น้ำตาก็ไหลออกมาเป็นสาย หยดแล้วหยดเล่าล่วงหล่นลงมา พูดไปก็น่าแปลกนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยู่แล้ว แต่ฉันรู้สึกเหมือนคุณอยู่ข้างๆฉันตลอดเวลา รู้สึกเหมือนว่าคุณจะลูบผมของฉัน เมื่อได้ยินดังนั้น มือที่กำลังลูบผมหลิวหรูเยียนของผมก็ชะงักไป เต็มไปด้วยความขมขื่น เจียงเช่อจอลิงลิงแล้วตอนแรกฉันคิดจะตายตามคุณไป แต่ฉันตายไม่ได้ แม่ของฉันจะรับไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะแบบนี้ ท่านคงไม่ป่วยมาจนถึงตอนนี้ อีกไม่กี่วันฉันก็จะย้ายไปแล้ว ไปจากเมืองนี้ไกลลนแล้วจะไม่กลับมาอีก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไป ฉันอยากให้คุณได้เห็น ตอนที่ฉันสวมชุดแต่งงาน ให้คุณดูแค่คนเดียว ต่อไปนี้ฉันจะไม่สวมชุดแต่งงานเพื่อใครอีกแล้ว พูดจบหลิวหรูเยียนก็โบกมือลาป้ายหลุมศพของผมเจียงเซ่อฉันไปแล้วนะลาก่อนพูดพลางดึงสายตากลับมาอย่างอะไร หลังจากมองอยู่นานก็หันหลังเดินจากไป ผมยืนอยู่หน้าหลุมศพไม่ได้ตามไป ได้แต่ยืนมองหลิวหรูเยียนจากไป หลิวหรูเยียนเพิ่งจะเดินไปถึงริมถนน ก็นึกขึ้นได้ว่าที่นิ้วยังสวมแหวนแต่งงานอยู่ เธอจะคืนแหวนแต่งงานให้ผม เพื่อลืมเรื่องราวเกี่ยวกับผมหลิวหรูเยียนเพิ่งจะลงมือถอด ทันใดนั้นแหวนก็ลื่นหลุดจากนิ้ว ตกลงบนพื้นแล้วกลิ้งไปกลางถนน แหวนของฉันหลิวหรูเยียนรีบวิ่งตามไป แหวนวงนี้เป็นแหวนที่ในวันแต่งงาน ผมสวมให้เธอกับมือ เธอไม่เคยถอดมันออกเลย ในตอนนั้นเอง รถดำคันใหญ่ก็พุ่งเข้ามา อย่างรวดเร็วหรูเยียนรีบหลบเร็ว ผมรีบลอยเข้าไปตะโกนเสียงดัง เสียงดังโคม รถดำชนเข้าอย่างจัง ผมได้แต่มองดูหลิวหรูเยียนถูกชนจนกระเด็น ร่างกายลอยเป็นเส้นโค้งกลางอากาศ เหมือนกับใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นในฤดูใบไม้ร่วง แล้วคอยอยอร่วงลงสู่พื้น ผมตะโกนออกมาอย่างใจสลาย มองดูหลิวหรูเยียนที่นอนจมกองเลือด เลือดสีแดงราวกับดอกเหมย ที่เบ่งบานอยู่บนชุดแต่งงานสีขาว ใบหน้าของหลิวหรูเยียนซีดขาวราวกับกระดาษ เธอหันหน้าไปมองทางป้ายหลุมศพของผมอย่างอ่อนแรง มุมปากมีรอยยิ้มขมขื่น น้ำตาไหลจากหางตาหยดแล้วหยดเล่า แบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่ดีเลยสักนิด หรูเยียนทนไว้ก่อนนะ รถพยาบาลใกล้จะมาถึงแล้ว เธอตายไม่ได้นะ ผมพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ที่จะอุ้มหลิวหรูเยียนขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ความรู้สึกไร้พลังนั้นทำให้ผมเกลียดตัวเองเหลือเกินเจียงเซ่อ สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในชีวิตนี้ก็คือการได้พบคุณ และรักคุณ ยิ่งหลิวหรูเยียนพูดน้ำตาก็ยิ่งไหลไม่หยุด ถ้าหากทุกอย่างย้อนกลับไปได้ ฉันจะไม่มีวันชอบคุณอีกเด็ดขาด เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ ชีวิตของหลิวหรูเยียนก็ใกล้จะหมดลงแล้ว จนกระทั่งสิ้นลมหายใจในที่สุด นอนนิ่งอยู่ในกองเลือดไม่นะ ผมตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ถ้าหากทุกอย่างย้อนกลับไปได้ ผมสาบานว่าจะทำทุกอย่างเพื่อชดเชยให้คุณ จะดูแลปกป้องคุณไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกแม้แต่น้อย ไม่ทำให้คุณต้องเสียน้ำตาอีกแม้แต่หยดเดียว ยิ่งคิด ผมก็กุมหัวตัวเอง ปวดหัวแทบระเบิด เหมือนมันจะระเบิดออกมา ผมหน้ามืดแล้วล้มลงไปกองกับพื้น ล้มลงข้างข้างกายของหลิวหรูเยียน ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ธุลีดิน พอผมตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองกลับมาเกิดใหม่ ผมหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลา วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมย้อนกลับมาในช่วงเรียนมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือหลิวหรูเยียนภรรยาของผมก็กลับมาเกิดใหม่ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังนอนอยู่ในห้องพยาบาลของโรงเรียน โรงเรียนจัดแข่งบาสเกตบอล ตอนที่เดินผ่านสนามบาส ก็บังเอิญโดนลูกบาสที่ลอยมากระแทกท้ายทอย ในช่วงเวลานี้ หลิวหรูเยียนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยของผม คนที่ทำลูกบาสกระแทกท้ายทอยผม ก็คือนักเรียนในห้องของหลิวหรูเยียน เดี๋ยวหลิวหรูเยียนในฐานะหัวหน้าห้อง ก็จะเป็นตัวแทนของห้องมาเยี่ยมผม คิดถึงตรงนี้ผมก็ตื่นเต้นจนต้องหลับตาลง เพื่อรอการมาถึงของหลิวหรูเยียน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากนอกประตู แล้วเสียงฝีเท้าก็เดินเข้ามาใกล้เตียงของผม กลิ่นหอมอ่อนนก็ลอยมาแต่จมูก กลิ่นนี้ผมคุ้นเคยดี เป็นกลิ่นกายที่เป็นเอกลักษณ์ของหลิวหรูเยียน ทำให้ผมคิดถึงมาก อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าไปแอร์ลงๆน้อย เสียงไพเราะของเพื่อนร่วมชั้นดังขึ้น คือหลิวหรูเยียน หลิวหรูเยียนกำลังก้มตัวลง มองดูผมที่นอนอยู่บนเตียง ดวงตาของเธอลุกต่ำลง ขนตางอนงามหนาราวกับปีกผีเสื้อ ผมคว้ามือของหลิวหรูเยียนไว้ ชาติก่อน ผมไม่เคยรู้เลยว่าหลิวหรูเยียนรักผมลึกซึ้งขนาดไหน ตลอดสี่ปีหลังจากที่ผมตาย ผมอยากจะจับมือเธอไว้ตลอดเวลา อยากจะดึงเธอเข้ามากอด แต่ทุกครั้งก็ทำได้แค่ทะลุผ่านร่างเธอไป ความรู้สึกไร้พลังแบบนี้ ผมสัมผัสมันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ตอนนี้ในที่สุดผมก็ได้จับมือเธอแล้ว อบอุ่นและนุ่มนวลหลิวหรูเยียนจ้องมองมือของตัวเองที่ผมจับอยู่ ใบหูของเธอแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เม้มปาก หลังจากลังเลอยู่หลายวินาทีก็พยายามจะดึงมือกลับ แต่ลองอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จ หลิวหรูเยียนไม่พูดอะไร ผมก็เลยหลับตาแกล้งตาโยก ตอนนั้นเองซินเสี่ยวเฉียวเพื่อนสนิทของหลิวหรูเยียนก็เดินเข้ามา ไอ้โรคจิตปล่อยหรูเยียนของฉันนะ ซินเสี่ยวเฉียวพุ่งเข้ามาพยายามแกะมือผมออก เสี่ยวเฉียวเอบาบ้าหน่อย เขายังเจ็บอยู่นะทำแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เจ็บหรอกหลิวหรูเยียนเอ่ยปากห้าม พอได้ยินหลิวหรูเยียนพูดแบบนี้ ผมก็ซาบซึ้งใจจนน้ำตาแทบไหล ภรรยาของผมดีที่สุดเลย หรูเยียนนี่เธอก็โดนลูกบาสกระแทกหัวมาด้วยเหรอ สมองกระทบกระเทือนหรือไง เขากำลังลวนลามเธอนะ เธอยังจะเป็นห่วงเขาอีก ซินเสี่ยวเฉียวมองด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ มองไปที่หลิวหรูเยียน บนใบหน้าของหรูเยียนปรากฏรอยยิ้มขมขื่น เธอตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าถ้าทุกอย่างย้อนกลับไปได้ เธอจะไม่มีวันยุ่งเกี่ยวกับผมอีก หลิวหรูเยียนที่เคยรักผมอย่างสุดซึ่งคนนั้น ได้ตายจากไปที่หน้าหลุมศพของผมแล้ว นี่ฉันบอกว่านายตื่นแล้วไม่ใช่เหรอ ยังจะจับมือหรูเยียนของพวกเราทำไมอีก รีบปล่อยเลยนะ ซินเซียวเซียวเท้าเซลตะคอกอย่างโมโห ปล่อยไม่ได้เมื่อกี้เธอทำลูกบอลกระแทกผม เกือบจะฆ่าผมไม่ตายแล้ว เธอต้องรับผิดชอบผม ผมไม่เพียงแต่ไม่ปล่อยมือหลิวหรูเยียน แต่ยังจงใจดึงเธอเข้ามาแรงต่อ ทำให้หลิวหรูเยียนเสียหลักล้มลงมาบนตัวผม หน้าของหลิวหรูเยียนซบลงบนขาของผม ถึงแม้จะมีผ้าห่มกั้นอยู่ แต่ก็ทำให้หัวของเธอแดงก่ำขึ้นมาทันที หน้าของผมก็แดงเหมือนกัน แดงจนเกือบจะม่วงเลยล่ะ เมื่อกี้ผมจงใจดึงหลิวหรูเยียนจริงๆ แต่ตำแหน่งที่หลิวหรูเยียนชนมันไม่ค่อยจะดีนัก ทำเอาเหงื่อบนหน้าผากผมไหลออกมาเลย ม่านตาของหลิวหรูเยียนขยายกว้าง รีบดึงปลายนิ้วที่เหมือนโดนไฟช็อตกลับมา กำเสื้อผ้าข้างตัวแน่น แววตาสั่นไหว หัวใจเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้หลิวหรูเยียนกระแอมเบาเบาหลังจากปรับอารมณ์แล้ว ก็พูดขึ้นว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องศิลปกรรมศาสตร์ห้องเก้าฉันชื่อหลิวหรูเยียน เมื่อกี้นี้ห้องเรากำลังแข่งบาสกับห้องแปดอยู่ เพื่อนในห้องเราไม่ระวังทำลูกบาสลอยออกไป แล้วก็ไปโดนคุณ ฉันเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมห้องมาขอโทษคุณ แค่ขอโทษเชยอยอเหรอ อย่างน้อยก็ต้องเลี้ยงข้าวผมสิ ตอนนี้ผมรอไม่ไหวแล้ว ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับหลิวหรูเยียน ถึงเราจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน แต่ก็ไม่เคยคุยกันเลย ดังนั้นผมต้องหาเหตุผลที่เหมาะสม เพื่อจะได้อยู่กับเธอให้มากขึ้น หลิวหรูเยียนกำลังมองผมด้วยสายตาเคลือบแคลง จังหวะการพัฒนานี้มันไม่ถูกต้องนะหลิวหรูเยียนจำได้ชัดเจนว่า ชาติก่อนตอนที่เธอมาเยี่ยมผม ผมทำท่าทีไม่สนใจเธอเลย เธอเป็นดาวของมหาวิทยาลัยเจียงเฉิง คนที่ตามจีบเธอมีไม่น้อย แต่ผมกลับทำเหมือนไม่ค่อยสนใจเธอ นี่จึงทำให้เธอสงสัย ชาติก่อนหลิวหรูเยียนตัดสินใจแน่วแน่ ว่าจะไม่มีวันยุ่งเกี่ยวกับผมอีก บาดแผลและความเจ็บปวดที่เคยได้รับ เธอไม่อยากจะสัมผัสมันอีกครั้ง เอ่อ เจียงเช่อ ฉันไม่ค่อยชินกับการกินข้าวกับผู้ชาย ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ค่อยชินกับการกินข้าวกับผู้หญิงเหมือนกัน เรามาช่วยกันทำให้ชินเถอะ ในอนาคตคงจะเป็นโสดไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก ผมตัดสินใจแล้ว ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ เพื่อจีบหลิวหรูเยียนให้ติดโดยเร็วที่สุด ทำยังไงดี หลิวหรูเยียนปวดหัวมากเจียงเช่อเป็นอะไรไป ถึงได้มาต่อแยเธอไม่เลิกแบบนี้ เธอต้องหาทางปฏิเสธให้ได้ แม่ฉันคุมเข้มมาก ถ้าท่านรู้ว่าฉันไปกินข้าวกับผู้ชายข้างนอก ท่านต้องคิดมากแน่ๆ งั้นเราก็ไม่กินข้างนอก ผมไปบ้านคุณก็ได้ หรือจะมาบ้านผมก็ได้นะ ผมพูดเสริมขึ้นมา สุดท้ายด้วยความจนปัญญา หลิวหรูเยียนเลยต้องตกลงไปกินข้าวกับผม ยังไงก็แค่กินข้าวด้วยกันมือเดียว เขาคงไม่ทำอะไรฉันหรอก พอกินข้าวมื้อนี้เสร็จ ฉันก็จะอยู่ห่างห่างจากเขาหลิวหรูเยียนก้มหน้าครุ่นคิด ผมก็กำลังคิดอยู่ในใจเหมือนกัน ทันใดนั้นผมก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ เมื่อกี้หลิวหรูเยียนเหมือนจะเรียกชื่อผม แปลกจังเธอรู้ชื่อผมได้ยังไง ผมรู้ชื่อเธอไม่แปลก เพราะเธอเป็นดาวของมหาวิทยาลัยเจียงเฉิง นักศึกษาชายคนไหนบ้างจะไม่รู้จักชื่อดาวมหาลัย ชาติก่อนถึงผมจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้ ก็ยังรู้ว่าหลิวหรูเยียนเป็นดาวของโรงเรียนเรา แต่ผมเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาของคณะบริหารธุรกิจ แล้วหลิวหรูเยียนรู้ชื่อผมได้ยังไง หรือว่าตอนนี้เธอชอบผมแล้ว คิดถึงตรงนี้ผมก็ตื่นเต้นขึ้นมาเงียบต่อ พรุ่งนี้ตอนไปกินข้าวกับเธอ ผมต้องหาโอกาสลองอย่างเชิงดู แต่ว่าตอนเที่ยงวันต่อมา ผมยังไม่ทันจะได้เจอหลิวหรูเยียน กลับไปเจออู่ชิงซูคนที่ตามจีบหลิวหรูเยียนเป็นอันดับหนึ่งเสียก่อน ก็มาถึงแล้ว อู่ชิงซู เป็นเพื่อนกับหลิวหลูเยียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย แถมยังเป็นเพื่อนบ้านกันอีก เขาตามจีบหลิวหลูเยียนมาตลอด ต่อมาในวันที่ผมกับหลิวหลูเยียนแต่งงานกัน เขายังมาอาละวาดที่งานด้วย หลังแต่งงานก็ยังโผล่มาที่หมู่บ้านของผมเป็นครั้งคราว ยิ่งตอนที่ผมตายไปแล้ว เขาก็บอกกับหลิวหลูเยียนไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง ว่าอยากจะดูแลเธอ แต่น่าเสียดายที่เขาประเมินผมต่ำไป หลิวหลูเยียนก็ไม่ได้ตอบตกลงเขา พี่อู่นั่นแหละไอ้หมอนั่น อยู่คณะบริหารธุรกิจพ้องหกซื่อเจียงเซอร์ ฉันไปสืบมาให้หมดแล้ว หวังเจิ้งชี้มาที่ผมแล้วพูดกับอูซิงซู ที่แท้ก็เป็นมันนี่เอง อูซิงซูพับแขนเสื้อแล้วเดินมาตรงหน้าผม แกสินะที่ซื่อเจียงเช่อ อยู่ห่างห่างหรูเยียนของฉันหน่อย หรูเยียนของนายเหรอ เป็นน้องสาวหรือพี่สาวนายล่ะ เฮ้ยไอเด็กนี่อยากเจ็บตัวใช่ไหม อูซิงซูโมโหกับท่าทีของผม พับแขนเสื้อและจะต่อยหน้าหล่ออของผม แต่ตอนที่ผมกำลังจะสวนกลับ ก็เห็นหลิวหรูเยียนเดินลงมาจากตึก พอเห็นแบบนั้นผมก็รีบชักมือกลับ คิดจะใช้แผนเจ็บตัว ปล่อยให้อูซิงซูต่อยผมสักหมัด ถ้าหลิวหรูเยียนเห็นจะต้องสงสารผมแน่ ไม่แน่อาจจะพยุงผมไปห้องพยาบาล คอยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง แบบนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ผมวางแผนไว้อย่างนี้ แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น หมัดของอูชิงซูอยู่ห่างจากหน้าผม แค่สอง ห้าเซนติเมตร จู่ๆเขาก็เสียหลัก ร่างกายเสียสมดุล ตู้หมอ แล้วก็ล้มคุกเข่าลงตรงหน้าผมพอดี ตอนนั้นหลิวหรูเยียนก็เดินเข้ามาอย่างงงตอ มองดูอูชิงซูที่กำลังงงงวยคุกเข่าอยู่บนพื้น อูชิงซูนายไปคุกเข่าให้เขาทำไม นายไปทำอะไรที่ยกโทษให้ไม่ได้กับเขาเหรอ อูชิงซูออยากจะร้องไห้ อยากจะหารูหนูมุดเข้าไปร้องไห้ เราไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก ไปกินข้าวกันเถอะ ผมพูดพลางยื่นมือไปตรงหน้าหลิวหรูเยียน แล้วก็หยิบกระเป๋าของเธอมาอย่างเป็นธรรมชาติ คล้องไว้ที่แขนของตัวเอง ฉันถือเองดีกว่า หลิวหรูเยียน มองดูตุ๊กตากระต่ายคนฟูสีชมพูที่ห้อยอยู่บนกระเป๋า รู้สึกว่ากระเป๋าแบบนี้ ไม่เหมาะกับผู้ชายตัวโอตดอย่างเขาเลย แต่ตอนที่หลิวหรูเยียนยื่นมือมาแตะแขนผม เธอก็ชะงักไป แขนกำยำจัง ชาติก่อนเธอก็เคยจับมาก่อน ทุกครั้งที่ผมเมา ก็เป็นเธอที่พยุงผมกลับบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้าที่เหม็นกลิ่นเหล้าให้ผม เธอไม่ใช่แค่เคยจับผม แต่ยังเคยแอบหอมผมตอนที่ผมหลับสนิทด้วย แน่นอนว่าแค่หน้าผากกับแก้มอะไรพวกนั้น ส่วนปากหน้าเธอเคยคิด แต่เธอไม่กล้า ทำไมหน้าเธอแดงขนาดนี้ ผมยื่นมือไปแต่หน้าผากของหลิวหรูเยียน คราวนี้ล่ะ ไม่ใช่แค่หน้าของหลิวหรูเยียนที่แดง แต่หูกับคอก็แดงไปด้วย พอเธอได้สติ ก็รีบถอยหลังไปสองก้าวเพื่อรักษาระยะห่างจากผม แดดมันแรงไปหน่อย ร้อนร้อนหลิวหรูเยียนพูดตะกุกตะกักหัวใจเต้นเร็วขึ้นจนควบคุมไม่อยู่ คิดในใจว่าเขาทำอะไรอยู่กันแน่ เมื่อวานเขาก็ส่งรูปหล่อออกมาให้ฉัน แล้วยังส่งข้อความราตรีสวัสดิ์มาให้อีก ตอนนี้ยังมาทำตัวใกล้ชิดกับฉันอีก นี่ไม่ใช่เจียงเชอที่เธอรู้จักในชาติก่อนเลย แดดแรงจ้อริงริงนั่นแหละ ผมเงยหน้ามองพระอาทิตย์บนฟ้าไปกันเถอะ ผมจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่ง บรรยากาศที่นั่นดีมาก อาหารก็อร่อย สะอาด ผมรับรองว่าคุณต้องชอบอาหารร้านนี้แน่ พูดจบผมก็เดินไปฝั่งที่แดดส่อง ใช้ร่างสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรของตัวเองบังแดดให้หลิวหรูเยียน ตอนแรกหลิวหรูเยียนยังไม่ทันสังเกต ต่อมาเธอถึงได้สังเกตเห็น ว่าตัวเองเดินอยู่ในเงาของผมตลอดเวลา ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่พอเธอเดินเร็วผมก็เดินเร็วตาม พอเธอเดินช้าผมก็จงใจเดินให้ช้าลง พยายามให้เธอเดินอยู่ในเงาของผมให้ได้มากที่สุด ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยหลิวหรูเยียนคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เธอแอบเงยหน้าขึ้นมามองผม ก็เห็นเด็กหนุ่มตรงหน้ายืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด ให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างเต็มเปี่ยม ถึงแล้วร้านนี้แหละ ผมหยุดเดิน พอหันกลับไปก็เห็นหน้าของหลิวหรูเยียนแดงยิ่งกว่าเดิม แดดมันแรงมากก็จริง แต่ก็ไม่น่าจะร้อนจนเป็นขนาดนี้มั้ง ตอนนี้หลิวหรูเยียนมองร้านอาหารตรงหน้า ด้วยสีหน้าเหม่อลอย ร้านนี้เธอเคยมาบ่อยๆ เธอชอบอาหารร้านนี้มาก ที่เขาพาฉันมาที่นี่คงไม่ได้รู้มาก่อนหรอกใช่ไหม เป็นไปไม่ได้คงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ อย่ามัวยืนตากแดดอยู่ตรงนี้เลย รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ ผมจูงมือหลิวหรูเยียนเดินเข้าร้านไปอย่างเป็นธรรมชาติ หาที่นั่งมุมที่ไม่มีคน แล้วยื่นเมนูให้หลิวหรูเยียน อยากกินอะไรสั่งได้เลย ผมเลี้ยงคุณสั่งเลยนะ หลิวหรูเยียนยื่นเมนูกลับมา นั้นผมสั่งปลาต้มผักกาดดองแล้วกัน พอได้ยินดังนั้นหลิวหรูเยียนก็ชะงักไป หากต้องการทราบเรื่องราวต่อไป คลิกที่ลิงก์ด้านล่างซ้ายเพื่อดาวน์โหลดแอปนิยายฟานเฉีย ค้นหาเจียสัวซินเที่ยวเพื่ออ่านตอนต่อไป